สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมี สองเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ อำเภอภาชีนะครับ วัดตะโกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นเกจิดังแห่งเมืองกรุงเก่าของเรานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ เป็นรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับ ออกที่วัดตะโกนะครับ เอามาดูว่ารุ่นนี้เป็นเหรียญอะไรเนื้ออะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับนะฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์สวยใสวุ้งวิ้งเหมือนกับทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ เรามาดูกันว่าเราได้หมายเลขอะไรนะครับ ตัวนี้หมายเลข หนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับหนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับ ดูสีหน้าแววตาหลวงพ่อ องค์ท่านหลวงพ่อนี่ยิ้มนะครับ มีความสุขนะครับนะฮะ ยิ้มก็คือลักษณะก็คือยิ้มคนมีความสุขยิ้มรับทรัพย์นะครับ ต่อโค้ดนะครับนี่นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นรูปเหมือนม้าบินนะนะครับ หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับนี่ ใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมนะครับ ดูลายเส้นดูอะไรของแท้แน่นอนครับนะครับ ผมปล่อยอยู่นะครับ ราคาณตอนนี้นะครับ ในกลุ่มอยู่ที่หลักพันนะครับ หลักพันนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับ รุ่นนี้ออกที่วัดเชิงเขานะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ราคาณตอนนี้ในกลุ่มน่าจะหลักพันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ถ้าใครจะบูชาต่อจากผมนะครับ ผมก็ปล่อยให้นะครับ เอาไปเหรียญละเจ็ดร้อยบาทพอนะครับ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีไก่นะครับ นี่นะครับ ออกวัดพระธาตุเชิงเขานะครับ ของท่านพระอาจารย์วินัยใช่ไหมฮะ เจ้าวาดนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นทองแดงลมดำนะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับ ทองแดงลมดำก็สวยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่ามันก็สวยนะ มันแบบ สวยเงาฟุ้งฟิ้งดีนะครับ มาดูว่าได้เลขอะไรนะครับ เป็น number อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องแป๊บนึงครับ เป็น number สามหนึ่งสองสี่นะครับ number สามหนึ่งสองสี่นะครับผมนะ เป็นทองแดงลมดำนะ ต่อโค้ดจุดเดียวกันเลยนะ สวยนะ ผมว่าเหรียญนี้ก็สวยนะครับ ทองแดงลมดำก็สวยนะครับ ผมก็ปล่อยอยู่เหรียญละเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ใครจะเอานะครับ ใครจะเอาก็สามารถติดต่อได้ตามนี้นะครับ เบอร์โทรนี้มีไลน์ด้วยนะครับ และผมก็ยังมี Facebook ด้วยตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ